ในป่าลึกอันเงียบสงบ นกขมิ้นตัวหนึ่งใช้สติปัญญาสร้างรังไว้อย่างมั่นคงบนต้นไม้ใหญ่ รังของมันปลอดภัยจากลมฝนนกขมิ้นตัวนี้ไม่ได้มีแค่ปีกที่แข็งแรง แต่ยังมีปัญญาเลือกที่ทำรังให้พ้นลมพายุ เช้าวันหนึ่งเมฆดำทะมึนลอยมาปกคลุมป่าทั้งผืนฝนเทลงมาอย่างหนัก ลมพัดแรงจนใบไม้ปลิวว่อนใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง มีลิงตัวหนึ่งนั่งตัวสั่น หน้าตาเปียกปอน หนาวจนฟันกระทบกันกึกๆ ไม่มีที่ซุกหัว ไม่มีบ้าน ไม่มีรัง มีแค่ตัวเปล่าๆ กับใจที่หงุดหงิด นกขมิ้นมองลงมาเห็นลิงกำลังหนาวสั่นอยู่ใต้ต้นไม้มันรู้สึกสงสารและอยากช่วยเหลือจึงส่งเสียงลงไปถามอย่างอ่อนโยนว่า
เจ้าลิงเจ้าหนาวมากไหม ทำไมไม่สร้างที่อยู่ให้ตัวเองเล่า เจ้าก็มีมือมีเท้าเหมือนมนุษย์นี่นา ถ้าสร้างรังไว้เหมือนข้าเจ้าก็คงไม่ต้องทรมานแบบนี้ในวันฝนตก
เสียงของขมิ้นน้อยเต็มไปด้วยเมตตาและความหวังดีจริงๆ แต่ลิงกลับไม่พอใจเลยมันย่นคิ้ว หน้าบึ้งตะโกนกลับไปว่า
ข้ามีมือมีเท้าก็จริง แต่ข้าไม่มีหัวคิดอย่างเจ้าหรอกข้าไม่ใช่มนุษย์ ไม่ต้องมาสั่งสอนข้า
เสียงของลิงเต็มไปด้วยความโกรธแค้นแม้คำพูดของขมิ้นน้อยจะมาจากใจบริสุทธิ์ แต่มันก็ไม่ยอมรับฟังเลย ลิงโกรธจนคุมตัวเองไม่อยู่มันกระโดดขึ้นต้นไม้สูงด้วยแรงโทสะปีนป่ายไปจนถึงรังของขมิ้นน้อย แล้วคว้ารังนั้นไว้ทั้งสองมือ กระชากออกมาอย่างแรง
กล้าสั่งสอนข้าเหรอ ข้าจะทำให้เจ้ารู้สึก
รังที่สร้างมาด้วยความตั้งใจพังทลายลงในพริบตา นกขมิ้นน้อยตกใจสุดขีดบินหนีไปอย่างรวดเร็ว รอดจากอันตราย แต่ก็เสียบ้านของตนไป ขมิ้นน้อยบินออกจากต้นไม้ต้นนั้นอย่างสงบแม้ใจจะเจ็บ แต่ก็ไม่ได้โกรธแค้นลิงมันรู้ดีว่าการสั่งสอนคนพาลมีแต่จะนำภัยมาสู่ตน มันโบยบินไปสู่ต้นไม้ต้นใหม่สงบปลอดภัยและห่างไกลลิงอันธพาล เพราะขมิ้นน้อยรู้ว่าสติปัญญาและใจที่ไม่พยาบาทคือสิ่งที่จะพามันไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้คือ 1 อย่าสั่งสอนคนพาลเพราะอาจนำภัยมาสู่ตนเอง 2 การมีสติปัญญาและวางแผนล่วงหน้าช่วยให้ชีวิตปลอดภัย 3 คบคนพาลพาลพาไปหาภัย 4 เมื่อพบภัยต้องรู้จักถอยอย่างมีสติและเริ่มต้นใหม่